สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่น้องเขามาตกปลากดกันครับมื้อนี้ เขาที่มาตกปลากดกันอยู่บ้านฝายบ้านคำเมกเนาะ มาลองเบิ่งเหยื่อครับ เหยื่อดีพี่น้องเหยื่ออันนี้แนะนำเลยครับผมไม่ได้ขายเหยื่อได้พี่น้องแต่ผมสิแนะนำว่าเหยื่อดีอีหลีเหยื่อเพิ่นนะ เหยื่อหมายลับ สองพันยี่สิบ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไฟน้อยๆครับเป็นไฟน้อยๆไม่รู้ว่ามีคนมาเห็นไฟอยู่ประมาณน่าจะผู้หนึ่งหรือสองคนประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ผมสิใช้เวลาให้หน่อยที่สุดมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้นอนหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย บ้าตกปลา <laughs> ครับไฟจังหนาเขานะเอ้ามีผู้เดียว มีผู้เดียว หมอเอ็ดผู้เดียวบ่ยิน เอ้า ช่วงไต่ก็มีครับมีสองคน เป็นยังไงเป็นยังไง
นะ
เป็นยังไง
เนี่ย เป็นลูกวัดท่าน
บ่
วัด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 ท่าน หลายคน
เขาดีวะ
โอ้ยเอาดีเนาะ
มามาพี่น้องเขา
ตีก็มาก็แก่หนูเงิน
แจ้งของแจ้งของ เดี๋ยวแจ้งของจัดการเลยครับผม
ตัวเนี่ย
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ตัวตัวดาดาครับ
โอ้ใส่งามสแมนไหม
ใส่งามพอดี
นะ
งามกว่าหมู่บ้านเลย
เออ เงี้ยเขากับเป็นเงี้ยตัวเดียวกันแล้วครับ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วที่เนี่ยเนี่ย
เงี้ยกับนี่แหละเงี้ยตัวเดียวกันนี่แหละเงี้ยไม้รับ นี่ครับ เงี้ยไม้รับเพื่อน
ได้รับเป็นครับ
โอ้คือเมาเลยเดี๋ยวนี้
ยังหนักยังหนัก
<laughs> แม่นบ่ อ่ะฮะ โอ้ตัวงามตัวเลี้ยงดีแล้ววะ เลี้ยงวิ่งหุ้ยดีวะ ไปครับเบิ้งเงี้ยแรกกันพี่น้อง นะ
เนี่ยแหละคือเก่า
เอเขา จังบ่ได้จับเงี้ยใส่เหล็กข้องคือเฮ็ดไงแท้
แค่มาเก็ตเนี่ย
เบิ่งเงี้ยแรกครับมันเนี่ย อ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม้เดียวจอด
เออไม่เดียวจอด
โอ้โอ้
โอ้มาว่าใส่สวยครับบ่ติกติกาครับ
โอ้ โอ้ นี่ยังไงมันตึงปากมันหลาไปเดี๋ยวของมาไป
โอ้ถึงปากอยู่
ของมาไปเลยโอ้ยพี่น้องเลย บอกเอฟเลยบอกเอฟเลย
งานว่า เวียนติดยังมันลอยมาสวนเลย
เว้ยสิโพสได้เบิ่ง
บ่เสือเอาปวดบ่กันโอ้
นั่นดิ เออก็ติดยังยังไง เอาย
ถือไว้ก็ร่มยาวเลย
โอ้มันมีผู้ถือกล้องให้พี่น้อง ใส่น่าจะง่ายครับตัวนี้ก็ได้ โอ้ ง่ายครับง่าย ตัวง่ายเลยวะ เอาลองมึงไปเรื่อยๆพี่น้องเอา
รุดมารุดมารุด เฮ้ยไปเหรอไว้เสือ
เอ อไปการ ดึงเอาดึงเอาพี่น้องเอ้ย
เออโอ้
เอียงเอียง ลอกห้างบ่
รอบข้าง
โอ้ยจะโลมงามพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยตกปรากฏทับกัน ผมบ่โตบ่โตต้องการกระสั่งเอาเงี้ยแล้วพี่น้องไปลองเลยบ่ผิดบ่ผิดหวัง ถ้าเขาได้ดึงเขาต้องได้ดึงเมื่อกี้พ่อใหญ่แล้วหนีเราเงี้ยเราบ่สู้ ไปแล้ว เราไปซื้อเงี้ยแล้ว แต่จะไปเอาเงี้ยไม้รับเลยพี่น้อง
งามไม่รับไม่มีจอด
อยู่บ้านในสูงเนินมันมีขายอยู่เดี๋ยวเรากลับมานี่หนาวเดียวมึง <laughs> เพราะเราฝีมือนะ
เออเล่าปี
เงี้ยเราบุดีก็คือ
เงี้ยว่าเป็นได้ซื้อเหล้าฝีมืออยู่
อ่าเราไปเอาเงี้ยไม้รับพี่น้องเดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวเบิ่งดอกตุ้มนี่ <laughs> เอาลองติดตามมึงเรื่อยๆครับ
ว่าได้กิน
ใส่เวลาประโดนครับเดินไลฟ์เป็นเอ็กตัวแล้วเว้ยไลฟ์ชิปตัวแล้วเด้ นะ ไลฟ์ชิปแล้วครับ เอาลองติดตามยาวๆพี่น้องเดี๋ยวเขาจะมันมีคนไทยให้เนาะ เดี๋ยวจะเบิ้งเป็นช็อตเป็นช็อตไปนี่ละ
ติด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 ติง
ฮะ <laughs>
ติดต่อ ติดเหล็ก เอาไปเกี่ยวแล้วว่าได้ ขาด ใช่ครับเลย
เออเบ็ดมันเนาะ
คนหมาน
เบ็ดมัน
โอ้คนเดียว
พี่เบ็ดมือขายเจเรอยู่พี่เอาขึ้นมาไหม
มันมันเดี๋ยวไปมันก็เสียตัว
โอ้ ใส่ปลาเก็บเลยพี่น้องเลยใหญ่ด้วยครับนี่เห็นในกล่องน้อยๆนี่ใหญ่ด้วยนี่
มันพวกเจ้าเบียดเดี๋ยว
อุ้ย ต้องกันนะใส่ กดอ่ะ
จะว่าตัวเห็นใหญ่เลย เดี๋ยวขายผมดูที่ดูแล้วมันต้องวัดเลย มันต้องวัดไปเถอะนี่ มันต้องวัด
รุดจ้อย เฮ้ยเออคาลีลาอยู่ไม่ได้กินดอก
เอาก็รุดแบบนี้
ว่าวัดเนาะ
นี่เนี่ยตัวนี้ ไปค่ายกันนี่แหละนี่
มาแล้วพ่อใหญ่เรามาแล้วบ่เนี่ยกับหมายลับกันพี่น้อง สิสู้เราได้ว่ามันในกันยาเก่งคือกัน
แล้วตัว เอาตัวเดียวกันแล้วครับอันนี้ครับเขาเอาไปเคาะกันนะ เพราะว่าผมหูอยู่เราบอกผมไปเอาตะโดนแล้วนี่ผม ผมก็ได้ไปเอา
ครับ เดี๋ยวลงไป โอ้ตัวงามอยู่
อู้ งามครับ
มันลงมาอยู่ข้างล่างตัวนี้ไหม
นี่นะมัน อู้
โอ้ถือเงียง ถือเงียง
มองแม่ถึงยังหรอก
<laughs>
มันแล้วก็ต่ำ
อืม ใส่เฮ้ยไป
มันขวาง ป่ามันลงข้างล่างเนี่ยมันแดนบน
ถึงถึงเงียบถึงถึงเงียบจิบเลยปะ
มันตั้ง
อ่าลงมาอยู่ล่างเลยว่าไม่น่ารอมันพี่น้องเลย
น่านนะผมต้องล่อขึ้น ปลามันหน่อยอยู่มันเวลาอยู่
มีเลือดเนาะ
นี่ปลามันสิมาช่วยอยู่แถว
หลุดลงหันซะเนาะ
บด
แห้งหน่อยอยู่
เพียดปากครับเพียดปากเพียดปาก ยึดปากมาของยังซื้อ
เออมันบอกยังกินดอกปรากฏ ติดแล้วพี่น้องติดแล้วมันไม่คนไทยให้
เนี่ย ไงวะ โอ้ โอ้ไฟงาม
เอาจากขาดเลยครับ เงี้ยนี่บ่อายไผพี่น้อง ลองเลยครับ กระปุกละกระปุกไงกระปุกละร้อยกระปุกน้อยหกสิบบาท โทรสั่งเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
จะเป็นตัวตัวใหญ่แท้ โอ้ใส่ไม่ได้ใส่งามๆไปน้องก็บ่ถือว่าใหญ่ครับ
ไม่ได้
ถ้าใส่งามเลยล่ะ
รอไป
ตามันเริ่มห่างแล้วครับ เดี๋ยวจังน้อยผมก็จะกลับแล้วล่ะบ่ได้นอนสามคืนแล้ว แล้วอีกจัก สี่ห้าตัวก็กลับแล้ว
มันน้อยๆครับน้อยๆก็ดึงเนี่ยน้อยๆก็ดึง
ฮะ
มันดึงมันเลิกมันเลิก
โอ้ก็บ่น้อยละ
น้อยๆ
นี่แหละพอดีใส่งามๆพี่น้องปรากฏใส่ซ้ำเนี่ย
เพราะอะไร หลายเนี่ย
ประมาณประมาณตัวละขีด ยังไปลงเงียนี่ครับ เออ ไปครับพี่น้องเขากลับบ้านครับมาเนี่ย ปลาได้จากโลวะ ไม่ได้สั่งเนาะเขาต้องประมาณ นี่แต่ประมาณเอารถ โอ้ยใส่งามๆครับ ปลา เห็นในกล้องอาจจะน้อยๆครับแต่แต่แต่ตัวจริงมันมันใส่งาม นะครับมันก็ขวดเบียร์รถไป ก็ได้กินครับเงียเพิ่นดีอีหลี อันนี้เขาบ่ได้ขายเงียเนาะผมบ่ได้ขายเงียเด้อพี่น้องแต่ว่าผมใส่ ใส่เงียตัวนี้มันดีแต่ก่อนแต่ก่อนไปตกปลามันบ่เคยได้ปลากดปลานี้ เราไปนาไฟกันคนใน คนหลายๆเนาะ ช่วงคนหลายๆเขาจะรู้เลยว่าเงียดีหรือบ่ดีต้องไปเทศกันหน้าไฟคนหลายๆแต่หน้าไฟที่เขาเคยไปตะกี้เขาดึงยี่สิบตัวเขาได้ดึงตัวนึง หลังจากที่มาใส่มารู้จักเงีย เงียหมายลับเนาะ เงียหมายลับก็ถือว่าโอเคครับ โอเคเลยล่ะ นี่ครับ ตามนี้แล้วเนาะพี่น้องเบอร์โทรก็ตามนี้แล้วครับท่านท่านใดสนใจ โทรสั่งมาแล้วครับส่งทั่วประเทศปุกปุกครึ่งกิโลนี่ร้อยหนึ่งครับ แล้วก็ปุกน้อยนี่หกสิบบาท ท่านใดอยู่ใกล้ๆเลาะคำมองสูงเนิน อยู่ก่อนจะเข้าไม้สูงเนินมีร้านขายอยู่ครับร้านที่มีเงินที่มีรถไถแหละ เอาเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ